สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับ Modern Warship กับเรือเซียนไทยศูนย์เจ็ดหกอีกแล้วครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่นเรือครับ วันนี้จะมาเล่นเครื่องบินกันนั่นเองครับวันนี้มาแปลกหน่อย ซึ่งเครื่องบินที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ก็คือ เจ ยี่สิบหก ของจีนนั่นเอง ซึ่งมันก็เป็นเครื่องบินลำใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะ โอเค เริ่มแรกมาปล่อยเครื่องบินไปก่อน และนี่ก็คือหน้าจอของ เจ ยี่สิบหก นั่นเอง ซึ่งโอ้โห อาวุธคือแบบให้มาแบบจัดเต็มจริงๆนะฮะ เครื่องบินลำนี้ แต่เสียดายไม่มีตอร์ปิโด โอเค เดี๋ยวปล่อยโดรนก่อน แล้วก็จะ คลิปนี้ผมจะพยายามเล่น เจ ยี่สิบหก เป็นหลักนะฮะ จะไม่ค่อยได้ใช้โดรนเท่าไหร่ แต่อาจใช้บ้าง เจอแล้วฮะ เหยื่อลำแรกของเรา ปล่อยเอออุดไปเลย จัดเต็มฮะ อาวุธ จัดเต็มจริงๆ โอเค แล้วก็เอาโดรนต่อด้วยเลย เกือบชนแล้วไง ปืนเรียวการยิงไปฮะ แล้วก็โดนอีกลำนะเอามาหากับขีปนาวุธไปกินซะ กลับมาที่ เจ ยี่สิบหก สภาพเราล่อแร่เต็มทนนะฮะ เพราะฉะนั้นเรือบรรทุกเครื่องบินจะชแวบ โอเค เติมเสบียงเรียบร้อย เอาลำไหนดีนะ อันนั้นแล้วกัน สาดปืนกลไปเลยเอานี่ แล้วก็เอามาหากาบขีปนาวุธไปกิน เออ แล้วก็ถอยก่อนฮะ เหลือลำเดียวแล้ว ไปเติมเสบียงแป๊บ เดี๋ยวเอา เติมเสบียงไม่ได้ สวยแล้ว ยังไงก็ ไหนๆก็เติมเสบียงไม่ได้แล้ว ก็สู้เท่าที่สู้ได้แล้วกัน ตุ้มจมไปหนึ่งลำฮะ เหมือนจะเป็นเรือลำใหม่ด้วยนะนะ เอาละฮะ ไอเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ เครื่องบินผมก็ใกล้จะร่วงแล้วเหมือนกัน โอ้โห ฝั่งมันคือเหลือเรือสามลำฮะ แล้วฝั่งผมฮะ เหลือแค่เรือดำน้ำกับเรือละกับเรือของผม จะรอดไหม โอเค ฝั่งมันก็เหลือสองเหมือนกัน แต่เรือดำน้ำมันอยู่ใกล้เรือผมมาก เพราะฉะนั้นจมมันก่อนเลยอันดับแรก บินวนไปฮะ ตรงนี้พิกัดตรงนี้ไม่ได้ว่ะ บินวนอีก อ่า เครื่องบิน โอเค เรือดำน้ำมันจมไปแล้ว เครื่องบินปล่อยแล้ว ได้แล้วเนี่ย ปล่อยไปเลย เอาแหละ มหากาพย์ขีปนาวุธ บินนะ เอากด อีกสักรอบหนึ่งสิ เอาไปเลยมหากาพย์ขีปนาวุธไม่ต้องทอนมาด้วย อ่ะ เรียบร้อยชนะภายในตาแรกนะฮะ ไปต่อตาที่สองกันเลย โอเคฮะ เรามาต่อกันในตาที่สองกันเลย รอบที่สองจะอยู่กับเรือลำเดิมนะฮะ เพราะไม่รู้จะเอาเรือลำไหนมาแล้วจริงๆ โอเค ปล่อยเครื่องบิน ปล่อยลำไหนก่อนดี งั้นเอาปล่อยเฮลิคอปเตอร์ก่อนแล้วกัน ตามด้วยโดรนออกไปก่อน แล้วก็ตามด้วยพระเอกของเราฮะ เจ ยี่สิบหก พระเอกของงานนี้ข้างหน้าฮะ เอาไปเลยมหากาพย์ขีปนาวุธ แล้วก็ไม่ต้องคืนมาด้วย โอ้โห ไม่เข้าสักลูก โอ้โห สุดยอดไปเลย ไม่เข้าสักลูกดีมาก เออ แย่จัง ไม่เข้าสักลูก สงสัยต้องเอาโดรนไปต่อ เอาลำไหนดี อีลำนี้แหละ เออโอเค แล้วก็ตามต่อด้วยโดรนอีกลำ เค เจ ยี่สิบหก ของเราชะตากรรมยังโอเคอยู่ ไป ต่อกันเลย เสียดายนะเนี่ยมันไม่มีตอร์ปิโด ไม่งั้น ไม่งั้นมันจะ อ่า ทิ้งตอร์ปิโดใส่เรือดำน้ำได้เอาไปเลยมหากาพย์ขีปนาวุธจมก่อนถ้างั้น ไม่เป็นไร เอาอีกลำ เอาอีลำนี้ก็ได้เป็นเรือดำน้ำไม่ค่อยสาสากันอะไร เพราะไม่มี เพราะมันไม่มีปตอ เออเอาถอยก่อนดีกว่าถอยก่อน โอ้เติมเสบียงไม่ได้ซะด้วย โอ้โห ลำเครื่องบินลำไหนมันแย่งเติมมาวะ แต่ทั้งเหอะ ไหนๆก็เติมถ้าเติมไม่ได้ก็สู้ทั้งอย่างนี้แล้วกัน โอเค ถอย แล้วก็เอาโดรนเอาโดรนแก้ขัดไปก่อนแล้วกัน จมจมไปซะ จมไป เรียบร้อยโอเคจบไปตาที่สอง ไปต่อกันที่ตาที่สามกันเลย และนี่ก็คือตาที่สามตาสุดท้ายของคลิปนี้ ไปลุยกันเลย โอเคปล่อยอากาศยานทุกลำขึ้นบินให้หมด เอาอะไรข้างหน้า เอาไปเลยมหากาพย์ขีปนาวุธแล้วก็ไม่ต้องทอนมาด้วย ตุยซะ แล้วก็บินหลบไปฮะ ไปเติมเสบียงแป๊บ มาทีนี้พร้อมบวกแล้ว ไหนเรือลำไหนมาซ่าเนาะ จมไปหนึ่งลำ เหลือเรือดำน้ำไม่ใช่ของลุง ทีนี้มันก็เหลือแค่สองลำ แล้วก็วนกลับไป เอามหากาพย์ขีปนาวุธนี่ไปซะ แล้วก็บินกลับไป เติมเสบียง จะทันไหมเนี่ย เครื่องจะตกก่อนไหมเนี่ย โอเคเติมได้ มา ชะตาขาดแล้ว เรียบร้อย ตาที่สามนี้ก็จบไปถ้าไม่มีอะไรแล้วงั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ